วัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MaiMaGai และนี่คือการ Reaction Skibidi Toilet Multiverse ซึ่งวันนี้ป๋ามาไวหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยป๋ากะมา Reaction ของ Dom Studio โดยเฉพาะเลยนะ อยากจะเวลาไปดูกันเลย จากความเดิมตอนที่แล้ว อุ้ย อะไรอ่ะ ขอดูใหม่ได้ไหม มันใช้อะไรทำไมถึงระเบิดอ่ะ มันสามารถปล่อยโลหะออกมาได้อย่างนั้นเหรอ นี่ก็น่าจะเป็นพี่ร้องละ ว้าว ดูเหมือนจักรวาลนี้ กำลังจะชมพี่รองเลยปะโท โอ้ยปืนโอ้โหโอ้โหพี่รองมีปืนไฟ เอออ้าวโอ้โหอ้าวอ้าวสู้เขาหน่อย มันก็แค่ Skibidi Toilet แม่เหล็ก ไม่น่าจะเก่งมากหรอก พี่รองจัดการได้ นี่เป็นไงล่ะ พอแม่เหล็กมันหลอมละลายแล้ว โอ้โห เจอพลังเสียง โอ้โห พี่ลอง เขาพูดอะไรอ่ะ พี่ลองพูดเหรอเมื่อกี้ ไหนไหน อ๋อในเมื่อ ในเมื่อนาฬิกามันทำอะไรไม่ได้แล้ว เอาตัวคล็อกไททันคล็อกแมนกลับก่อนแล้วกัน โอ้ย มันมีพลัง มันมีพลังสว่านด้วย Skibidi โอ้โหแล้วอะไรวะเนี่ย ตัวละครใหม่ทุกคน อุ้ย พี่เทพโมโห มี ที วี Man แล้ว เราก็มี อะไรวะเนี่ย ช่วย ช่วยพี่ใหญ่ได้ใช่ไหม ช่วย ช่วยพี่ใหญ่ได้ เออ นั่นแหละ ลง ลงไป อุ้ยเนี่ย โอ้โห Drill Titan นี่คือแบบ มันสู้พี่ใหญ่ไม่ได้นะ ตั้งแต่ตอนที่แล้วแล้ว คือการต่อสู้พี่ใหญ่มันโหด โอ้ยเราจะบอกนะว่ามาถึงตายเนี่ย วอตวอตใช้พลังแผ่นดินไหวแล้ว เออ นั่นแหละ เออ สโลมันหน่อย เครื่องบินมาแล้ว หยุดไปลงหยุดเวลาหรือสโลอะไรก็ได้ เราจะช่วย เฮ้ย นี่ท่าใหม่นี่ ถ้าเกิดเป็นรูปนั้นคือ stop เลย หยุดเวลาเลย ไหนไหนไหน waifu น่าจะช่วยได้แล้วแหละ มากันทั้งกองทัพขนาดนี้ นี่ออทิวแมนนี่ เอามาเพื่อช่วย เอามาเพื่อเจาะ พรสิตโดยเฉพาะ เหมือนเราจะช่วยพี่ใหญ่ได้แล้วนะ ว้าว เออ อย่าปล่อยมันหนีไปเฉยๆ โอ้ยโอ้ย ตัวใหม่เต็มไปหมดเลยทุกคน เออ พี่ใหญ่กลับมาแล้ว พี่ใหญ่กลับมาแล้วโหต้องใช้กี่คนช่วยวะเนี่ย เอาละ หรือว่าพี่ใหญ่จะกลับมาเป็นพระเอกเหรอ คืออะไรไม่ไม่ ไม่รู้สึกดีเลย ทำไมอ่ะพี่ใหญ่ดราม่าอะไรอ่ะ เฮ้ย อ่าเราก็มาสังเกตกันนะครับตอนนี้มันมีอะไรบ้างเนี่ยเหมือนเจ้าตัวแม่เหล็กเนี่ยมันสามารถที่จะ เอ่อมันสามารถที่จะบังคับโลหะได้นะนี่มันมีพลังเหมือนเจ้าแมกเนโตในเรื่อง X-Men เลยนะ เนี่ยแล้วก็บังคับโลหะให้พุ่งเข้าไปโจมตีได้ด้วยนะ ค่อนข้างโกงเหมือนกันแต่เสียดายนะต้องมาเจอกับพระเอกในใจป๋าตลอดกาลพี่รองโอ้ ตอนแรกนึกว่าจะเสียท่าซะแล้วเพราะว่าโดน โดนเอาแม่เหล็กเนี่ยดึงปืนคู่ใจของเขาออกไป นึกว่าจะง่อยซะแล้วแต่เสียใจด้วยนะเจ้า Skibidi Toilet เพราะว่าพี่รองภาคนี้มีปืนไฟด้วย <laughs> ปืนไฟนี่มันชนะทางแม่เหล็กจริงๆนะ เพราะเมื่อแม่เหล็กมันร้อนแล้วเนี่ย ป๋าก็ไม่รู้นะทางวิทยาศาสตร์มันมันมันจริงแค่ไหนแต่ในเรื่องเนี้ยพอแม่เหล็กมันร้อนปุ๊บมันก็ไม่สามารถดูดได้แล้วโอ้ หลักการทางวิทยาศาสตร์มันเป็นอย่างนั้นจริงไหม ไม่รู้นะต้องไปศึกษาต่อ แล้วนี่ในเรื่องนี้เขาใช้พลังลำโพงด้วยนะ ในจักรวาลหลัก ตอนแรกไม่ค่อยใช้หลังๆใช้อยู่นะจักรวาลหลักแล้วก็มีด อาวุธประจำเผ่าสปีกเกอร์ เอ๊ะเดี๋ยวตรงไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวป๋าขอลองไป reverse ดูนะว่ามันเป็นคำพูดที่พอจับใจความได้ไหม ถ้าจับใจความได้นี่คือบันเทิงเลยนะ <laughs> อ่ะพอเขาไม่สามารถช่วยไททันคล็อกแมนตรงนี้ได้เขาก็พาร่างนั้นกลับไปดีกว่าไปกลับไปซ่อมที่ฐานดีกว่าแต่ก็โอเคปลอดภัยแล้วนะ นี่เรา Skibidi Toilet ตอนแรกที่เห็นสว่านขึ้นมาป่านึกว่าเป็นพวกเดียวกันนะแต่มันก็เป็น Skibidi Toilet โอ้มีสว่านด้วยแล้วตรงนี้เหมือนจะเป็น ใบเลื่อยนะ แต่ก็มา มาก็เท่านั้นโอ้โหแล้วนี่มันคือเข็มนาฬิกาแล้วทุกคนตอนแรกอืมอันนี้ก็เรียกว่าอะไร Hammer Clockman จะมาทุบหัวนะ แต่ก็ช้าไปเจอเข็มนาฬิกา นี่ เลือดยังติดอยู่เลยนะทุกคนยังสดๆใหม่ๆและเป็นคล็อกแมนที่ ดูท่าทาง เหมือนจะยศใหญ่นะแล้วนี่คือเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทกันเหรอเป็นเพื่อนสนิทกับทีวีแมนหรือเปล่าทีวีแมนทำหน้ายิ้ม นี่จะมากันทุกคนเลยปะเนี่ยจากฐานทัพของอาริอันส์ แต่ความสามารถที่เรารู้แล้วนะก็คือเขาสามารถ มันไม่ใช่การโยนอ่ะเพราะถ้าถ้าโยนเข็มนาฬิกาไปใช่ไหม มันปักปุ๊บมันก็จะอยู่อย่างนั้นแต่นี่เหมือนเขาสามารถบังคับให้เข็มมันกลับมาที่มือเขาได้ด้วยเพราะฉะนั้นป๋าว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเขาสามารถควบคุมเจ้าเข็มนาฬิกาเนี่ยเป็นอาวุธได้อย่างอิสระนะครับอืม ชุดสีขาวนี่ก็ดูโดดเด่นด้วยนะ สวัสดีครับ เป็นผู้ดีนะผู้ดีเฮ้ยเมื่อกี้เหมือน เมื่อกี้เหมือนอะไร นี่ Speaker Woman Speaker Woman โบกมือให้เลยนะเฮ้ยจะเป็นคู่จิ้นของพี่เท่หรือของคนนี้กันแน่เนี่ยฮะ Speaker Woman ต่อมาเสียงประหลาดประหลาดก็ได้เกิดขึ้นแน่นอน พี่ใหญ่ เนี่ย เขาสู้ไอ Titan Drill สู้พี่ใหญ่ไม่ได้เลยนะในเรื่องแรงเนี่ย แล้วดู อาวุธนี่ก็สู้ไม่ได้นะ ถึงจะเป็นสายกล้ามเนื้อก็ตามนะแต่แบบ ความเก๋าเกมพี่ใหญ่เยอะกว่านะครับ ยังดีนะว่า เหมือนปล่อยพลังงานอะไรด้วยไหมจากตรงกลางนะทุกคน อ๋อนี่เขาเขาทุบจนค้อน เฮ้ยเอาป๋าพูดผิดพูดพูดใหม่ คลิปที่แล้วยังชมค้อนอยู่เลยว่าทำมาจากไวเบเนียมเปล่าทุบยังไงก็ไม่แตกแต่นี่มันจักรวาลไม่ใช่จักรวาลหลักนะ เนี่ยทุบ ทุบ Titan Drill Man ที่ค้อนแตกเลยนะแสดงว่าร่างกายของ Titan Drill เนี่ยมันก็แข็งแรงเหมือนกันแล้วพอแตกเสร็จปุ๊บเขาก็เอามาแทงแทงตรงกลางเสร็จปั๊บ เหมือนมันมีพลังงานอะไรสักอย่างอยู่ตรงแกนกลางของ Titan Drill นะครับ ปล่อยพลังออกมา พี่ใหญ่ก็เสียท่าไปนิดนึงนะครับเขาก็ใช้ท่าแผ่นดินไหวต่อเลยแต่แผ่นดินไหวอันนี้เหมือนจะทำเหมือนจะแบบว่าแค่ทำลายพื้นน่ะ ให้ทำลายพื้นให้มันเป็นรูลงไปนะพี่ใหญ่จะได้ร่วงลงไป ปึ๊บ พอร่วงลงไปพี่ใหญ่ก็กำลังจะบินขึ้นมานะครับเจอ เจอ slow ก่อนนะเหมือนจะเป็น slow ก่อน พอ slow เสร็จปึ๊บ นี่โดนพลัง stop หยุดแขนเลยเหมือนแขนใช้การไม่ได้เลยหยุดทั้งสองข้าง ยึดไปกับพื้นไปเลยนะครับ อ๋อมันมันมาจากปืนนี่ใช่ไหมปืนของ Clock Woman นี่ปืนของ Clock Woman สามารถยิงหยุดเวลาได้อ่ะ โหดไปอีก แล้วก็เจ๊ไวฟูของเรานะครับจากจักรวาลหลักก็เป็นคนช่วยพี่รองมาจักรวาลนี้ก็เป็นคนช่วยพี่ใหญ่ อ๋อไม่ได้ช่วยโดยตรงนะเหมือนจะช่วยแค่ ช่วยแค่สะกดจิตให้ พี่ใหญ่มันนิ่งๆเท่านั้นนะครับส่วนคนที่ดึงปรสิตออกมาเนี่ยจะเป็นพวก Drill Man นะ พวก Drill Man นี่เกิดมาเพื่อดึงปรสิตโดยเฉพาะเลยป่ะเนี่ยเผ่านี้เนี่ย แล้วก็แบบหูทำได้นุ่มนวลมาก ทำได้นุ่มนุ่มนวลจัดๆแล้วนี่ตัวละครใหม่ของฝั่ง Drill Man นะเรายังไม่เคยเห็นใช่ไหมตัวเนี้ย เหมือนมีเกราะแล้วก็หัวเป็นสว่านใหญ่ๆด้วยนะ เมื่อกี้เขาบินได้ด้วยนะ นี่ใช้เพลงเดียวกันกับจักรวาลหลักเลยนะครับ พอช่วยช่วยได้ก็จะเป็นเพลงนี้ตุ๊ดูดู ตุ๊ดูดู แล้วพี่ใหญ่ก็พาดราม่าพาดราม่าทำไมเนี่ย พี โอ วี เนี่ยบอก อืมเจ๋งมากนะ แต่พี่ใหญ่ที่ส่ายหัวเลย เขาคงจะรู้สึกผิดมั้งที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ ไททันคล็อกแมนเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ ก็เหมือนจะช่วยได้ทุกคนแล้วนะ สถานการณ์กลับมาโอเค ไม่ต้องเศร้าไปนะพี่ใหญ่ เราช่วยเขาได้อยู่ เอาล่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ Reaction Skibidi Toilet Multiverse อี พี ที่ สิบเอ็ด ประทับใจมากเลยที่ไม่เอาพี่รองมาเป็นลูกเมียน้อยนะครับสำหรับ อี พี นี้คนชอบพี่รองอย่างป๋าประทับใจสุดๆ และถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์คุยกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ